ปักทรัพย์นะครับ ก็ขอให้ เจ้าเติบโตแข็งแรงนะมั่นคงนะฮะ แล้วก็กวักทรัพย์มาหาพี่เสือด้วยเด้อนี่พี่เสือดูแลเจ้าอยู่เนี่ย ต้นกวักทรัพย์นะฮะตอนนี้ก็เริ่มมีนะฮะ ใบสีชมพูนะฮะสวยขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะครับ ขนาดใบเขียวก็ยังมีใบสีชมพูนะฮะ ใบขาวก็สีชมพูใบเขียวก็มีสีชมพูนะครับ วันนี้ถ้าไม่ลืมพี่เสือก็จะมาตัดนะฮะตัดกิ่งไปชำปลูก ว่าจะปลูกไว้ตรง หน้าบ้านนะฮะบ้านหลังใหม่ของเสือพาไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวใส่บาตรกันนะฮะตอนนี้พระสงฆ์มาแล้วนะครับพระคุณเจ้ากำลังเดินมารับบาตรแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับณลานองค์ปู่นะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ นี่นะฮะดอกไม้สวยงามนะครับทุกคนนะฮะ ดอกไม้ดอกไม้จะบาน สวยงามสดใส ดอกไม้บังเบ่งบานเบ่งบานแล้ว นู่นตาชาญมาแล้วนะฮะ กับรถ จักรยานไฟฟ้าคู่ใจนะครับ
ครับก็อันนี้ก็ คุณลูกสุรัตวดีนะครับพิทักษินาครนะครับก็มาแล้วจ้าครอบครัวนวล ห้าลูกนะครับซึ่งพระอาจารย์บุญมาไม่มานะครับ ก็จะมีพระอาจารย์สมบัติพระอาจารย์สิทธิ์ หลวงพ่อนุ้ยนะครับ
อ๋อวันนี้ป้าแตนใส่บาตรด้วยนะครับ
นะครับพระมาแล้วนะครับ นะครับ ขอบคุณก็ใส่บาตรนะครับนะครับ
อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ
ก็ ใส่บาตรด้วยนะครับ นะครับป้าแตนก็ใส่บาตรด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ข้าวอย่างไรมันสีพอดีละ สีข้าวมันนี้ละ
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับในการใส่บาตร ในตอนนี้นะครับ นะครับก็ ก็เดินกลับแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ
ไม่ตาดูราคาถามว่าโต๊ะเขาซื้อชุดละเท่าไหร่นะ นะอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ ทุกท่านนะครับนะฮะใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับเช้าวันนี้นะครับผม
อนุโมทนาด้วยนะครับ นี่นะครับ
ป้าแตนเตรียมนะฮะขนมมาใส่บาตรหกชุดนะฮะแต่เนื่องจากวันนี้พระคุณเจ้านะฮะมารับบาตรห้านะฮะ ชุดที่หกป้าแตนก็เลยบอกว่าให้ กับตาชาญนะฮะบอกว่านี่ชุดที่หกนะฮะ
นี่นะครับ จะเป็นบรรยากาศหลังจากที่ป้าแตนนั้นใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระก็ได้กลับวัดแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ นะครับพระ
อนุโมทนาสาธุให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube เสือพาไปในวันนี้นะครับผม อย่าลืมช่วยกันดูคลิปดูโฆษณาให้กับช่อง YouTube เสือพาไปด้วยนะครับ